สวัสดีครับผมเอกพันไม้นะครับผมนะวันนี้เราเตรียมตัวไปส่งต้นพันธุ์ทุเรียนกันนะครับผมนี่ระหว่างทางนะครับผมก็วิ่งอยู่ระหว่างอุทยานนะครับผมก็เห็นรถให้สัญญาณไฟนะครับผมอ่าหลายคันเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าข้างหน้าต้องมีอ่าพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่นะฮะมาดักรออยู่นะครับหรือว่าอยู่ข้างทางนะครับผมนะเราก็ต้องวิ่งอย่างระมัดระวังนะครับผมนะว่าอ่าพี่ใหญ่ก็ออกมาทำอะไรอยู่ตรงไหนนะครับผมนะแล้วก็นะครับ อย่าไปยุอย่าไปแย่อย่าไปแย่งเขานะครับผมวิ่งกันอย่างระมัดระวังนะครับอยู่ซ้ายเราไปขวาเขาอยู่ขวาเราไปซ้ายนะครับผมนะ ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอก็รถกะพริบไฟกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ เออมันมีอะไรลองตามไปดูกันนะครับผม อย่างนี้ระหว่างทางครับเขตป่าละอูนะครับอุทยานเขาตายายนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นระหว่างเขานะครับเราเป็นเขตอุทยานนะครับผมนะก็ข้ามเขานี้ไปครับก็จะไปป่าละอูหรือป่าเด็งก็ต้องข้ามเขาลูกนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ข้ามอุทยานแห่งชาติตรงนี้ไปนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมตรงนี้ก็มีสัตว์ป่ามากมายเลยทีเดียวนะครับผมระหว่างทางนะครับผมเอาก็รถจอดรอข้างหน้าครับแสดงว่าพี่ใหญ่ก็ฝังทางครับไปไม่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จอดรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะมองไม่เห็นนะครับ ถอยยาวเลยทีเดียวนะครับ เขาถอยเราก็ถอยนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนยังไม่เห็นตรงไหนอยู่ในโค้งครับผม อืม กลางวันเลยวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปดูกันนิดนึง คันหลังเขามีกล้วยนะครับแล้วเขาระวังนิดนึงนะครับมีกล้วยเราไม่กล้าเดินไปนะครับ เราไปดูซิ อ๋ออยู่นู่น นู่นครับพี่พี่น้องครับอยู่นู่นครับ เขาอยู่ซ้ายเราไปขวาครับเราอย่าเขาเขาไม่ยุ่งเขาไม่กวนนะครับผมนะเรา ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับโอ้โห อย่างใหญ่เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถือว่าโชคดีครับใครมาเจอพี่ใหญ่นะเขตอุทยานเนี่ยตัวใหญ่นะครับถือว่าโชคดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็โชคดีแล้วนะครับผมโอเคไปส่งต้นไม้ด้วยกันครับ